มันแข่งอะไร คนดูดูเยอะเดี๋ยวมันเข้ามาดูมันแข่งอะไรมาจับอะไรเนี่ย
อย่านั่งนานสิหลาน เดี๋ยวปู่แข็งแล้วบิดสตรีมอีก
<laughs> อย่านั่งนานสิหลานเดี๋ยวปูแข่งก็ยืนก็ไม่เห็นเป็นอะไรอะ
ทีไออิงกอน
อ่ะแล้วมันเป็นอะไร อ่ะยืนแล้วมันเป็นอะไร อยากดูเหรอต้องถามเขาอะว่าเขาให้ดูหรือเปล่าแป๊บนึงนะ ต้องถามเขาอะ ไม่งั้นก็ต้องถ่ายคลิปอะมันต้องถ่ายคลิปว่ะจะดูไหมล่ะเดี๋ยวถ่ายให้ดู ต้องถ่ายคลิปว่ะ ต้องถามเขาอะ คนดูอยากเห็นเหรอแต่แม่งดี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 กว่าคอมน่าจะดีกว่าของหลุยกว่าของผมอีก น่าจะดีกว่าแล้วทุกคนสามารถ จับต้องได้ด้วยราคานี้ก็ถามว่าสูงไหมก็ อ่าไม่อยากพูดราคา แต่คนดูจับต้องได้อะมันก็ไม่เกินใจถ้าเราเก็บเงินหรือว่าเรามีกำลังทรัพย์อยู่แล้วอะแต่มันจบ เหมือนเหมือนเดือน เหมือนเขามันลดอะเออมันลดอะผมไปดูในในใน Google แล้วก็เขียนแล้วเออ เขียนว่า I have ซี พี ยู แล้วเขามันมีบอกหมดเลยว่าจัดคอมสเปคอะไรหรือว่าจัดเป็นเซตอะไรอย่างเงี้ย ลดเยอะ ไม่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 บอกแล้วเขาอยากเลี้ยงปลาในเคสด้วย จะถามเขาให้ เออ อะไรก็มา มานี่ก่อนมานี่ก่อน คนดูถาม
ว่า ว่าเอาเขาเพิ่งไปจากแลนด์
อ๋อเหรอ มันเป็นประมาณนั้น เนี่ยคนดูฝั่งคนดูถามว่า
ว่า
เขาอยากเห็นคอมเธอคอมเธอได้ไหมหรือว่ายังไงหรือว่าต้องต้องขอเธอก่อนไง
ได้ก็เธอจะถ่ายไหมล่ะถ้าถ่ายก็จะได้ยังไม่ต้องทำ
ได้ เราก็ค่อยทำ
แล้วค่อยทำพรุ่งนี้เช้า
เนาะ
นะ
ได้ ค่อยทำตอนเช้า
แล้วเธอมี story แล้ว
อะไรนะไม่มีไม่มีไม่มี story
ร้อนทำไมห้องนั้นห้องคอมยางร้อน
ร้อนดิแอร์มันไม่ได้ล้าง
เอ้ยมันไม่ยินเลย
อืม อะไร
ตรงนี้ เฮ้ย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 พี่เขือ
มา ดูได้แต่ก็เขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคอมมันเป็นอะไรยังไง
อืมมันเป็นยังไงอะไรยังไง
ก็ไม่รู้ก็เธอเป็นคนเลือกให้
เออเอาเป็นว่ามันมันดีอ่ะมันดีกว่าของเขา แค่ของเธอเป็นเก้าพันแปดเก้าพันแปดกับก็อ่ะไม่ใช่ลองถามคนดูเก้าพันเก้าพันแปดกับกับเก้าเก้าห้าศูนย์ไม่แทบไม่แตกต่างกันเลย
อืม
ไม่ไม่ลองถามคนดูดูเดแต่ทุกอย่างว่าอะไรอุปกรณ์เนี่ย แม่งดีกว่าเขาเลย
หอย
แข่งอะไร คนดูดูเยอะเดี๋ยวมันเข้ามาดู ว่าเขามาแข่งอะไร
ถ่ายรีวิวให้พี่เปาด้วยถ่ายครับครับครับจะถ่ายถ่ายตอนเช้า พี่ไปเดอะมอลล์มาใช่ไหมแฟนสวยมาก
อะไร
โอ้ไม่สวยหรอก
อะไร
เขาเล่นแต่โทรศัพท์เขาไม่เห็นสนใจไปกินข้าวเขาก็เล่นแต่โทรศัพท์
อะไรเธอมาเข้ามาแข่งอะไรมาจับอะไรเนี่ย
อย่านั่งนานสิหลานเดี๋ยวปู่แข็งแล้วบิดสตรีมอีก
แข่งโทรที
อย่านั่งนานสิหลานเดี๋ยวปูแข็ง คนปู คนปูลุก หนี เฮ้ยอย่าทำแบบนี้
อย่า
เอาเอ้ยอะไรเธอ
อะไร
ป้าอยู่ไหมครับยืมรถแป๊บนึงนะครับ
อะไร
เก้าพัน เก้าพัน ข้างบน
เอามากิน
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
เฮ้ย
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มีปืนเกินไหมปืนเกิน
ไปไหน เขาบอกว่าเดี๋ยว
เออ อะไร
ไม่ก็เขาบอกเธอนี่ไง
เอ้ยฮัลโหลพี่ต๊อด
อะไร
ว่าไงน้อง
รถดับเพลิงด้วยเหรอพี่
เฮ้ยอย่าขับอย่าขับโดนใบโดนใบอย่า
เอ้า เออยังไม่ได้ขับมันมาเองพี่
ไม่รู้มึงขับปุ๊บมึงขึ้นไปโดนใบเลย
ไม่ของใครนี่ ของใครนี่ ของใครนี่
ไอ้เหลืองเป็นไรไอ้เหลืองเป็นไร
ไหน เป็นไร
ทำไมนั่งแบบนั้นเป็นไร
มันปวดขามั้งแหน
เนี่ยมันนั่งอย่างนั้นนั่งยองๆนั่งยองๆบนเก้าอี้
มันกลัวไอ้มันกลัวหมาหรือเปล่า
ปวดขาก็ไปหาเก้าอี้ดีๆมานั่ง
มึงทำเหี้ยอะไรนี่เฮียพวกกูคนดู
นั่งดีๆดิหลุยบอกมานั่งดีๆดิหลุยที
ไม่ไม่มันเก้าอี้มันจะพังนี่ไง
ก็เงี่ยนเป็นเหมือนกันนะ
มึงทำเฮียอะไรนี่เฮีย
กูไปตำแปดของขึ้น
มึงทำเฮียอะไรนี่เฮียพวกกู ดูคนก็เงียนเป็นมึงมึงเงียนเฮียอะไรเนี่ย
เดี๋ยวผมมานะครับ
เขาบอกให้มึง
ครับ
คนดูเดี๋ยวพาหลานไปกิน
ยืนหน่อยเขาบอกให้มึงยืน
ก็ยืนก็ไม่เห็นเป็นอะไรอะ
ไอติมก่อน
อ่ะแล้วมันเป็นอะไร อ่ะยืนแล้วมันเป็นอะไร
เออยืนแล้วไม่เห็นเป็นไรเลย
เออ ไม่มันไม่มันไม่ตรงนั้นหรอกมันไม่นั้นหรอกครับ
พี่ตารับหลังพี่นุกรับรับหลังเลย เธอรับหลังเดี๋ยวนี้เธอกล้ารับหลังเขาอีกแล้ว
เขาไม่เคยเขาไม่เคยรับหลังเธอหรอก เขาจะไปรับหลังเธอได้ไงคะ
เดี๋ยวนี้เธอกล้ารับหลังเขาอีกแล้วเหรอ
ไม่รับหลังจะไปรับหลังเธอได้ยังไง
แล้วชอบรับหลังคนดูแบบ
เนาะ เธอจะเชื่อคนดูหรือเชื่อเขาแค่นั้นเอง
นั่งอีกแยะ
อ่ะเธอเขาถามว่าเธอเธอจะเชื่อคนดูหรือเชื่อเขา
โอ้ย
ตอบ
ใช่เธอ
เห็นไหม เปิด OnlyFans เหรอครับมีใครสมัครไหมล่ะ ครั้งละเท่าไหร่ ให้ดูของดี อะไร
ก็ได้
อะไร ไป
แล้วก็ไม่ได้กิ๊กก็ลุกแล้วได้ดึงลงมาทำไม
ไปเดี๋ยวค่อยจัดทีเดียวเดี๋ยวค่อยจัดทีเดียวนะ
จัดเลย
ไอ้นั่นอะ
จัดความเลย
เออเดี๋ยวค่อยจัดทีเดียวตอนเช้า
พี่ตาครับ
ถ่ายดิ
รู้ไหมครับ
ครับ
ว่าสัตว์อะไรชอบถามว่าทำไม ควายไงพี่พี่รู้ไหมว่าทำไม
ทำไมครับ
ไปหน้าร้านไปหน้าร้าน
ปีไอ้เหี้ย
พี่ซินบอกไปหน้าร้านช่วยเพื่อนหน่อยพี่ช่วยเพื่อนหน่อย
ปืนเขาเท่าไหร่หรอวะ
ปืนอะไรวะน้อง
ปืนด้วยเล่นเล่นงานร้านใหญ่อยู่
ปืนล้ม
ปืนปืนปืนซ้ายมือคน
ตอนนี้มันเฮดเคลียร์แล้วตอนเดี๋ยว
ทำลูกโชว์หน่อยครับ
เรียก
ปู่ต๊อดรอ
โอเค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  ไม่แล้วนายกตอบไหมเนี่ยสรุป
นายกเดี๋ยวพี่ต้าเขาคุยกับนายกอีก
ไล่ไปไล่ไปให้ปืนตาย
กูขอกูขอชนมันคือเหมือนที่มันชนกูได้เปล่า
อยู่ตรงกูเนี่ยยิงให้หน่อย
ไปเลย
ปืนมีพี่มีพี่กับออตี้ใช่ไหมสองคน
แม่งไม่อยู่สักคนเลยกลัวกูเด้
ตรงไหนครับพี่แซค
ไอเด็กเป็ด
อยู่อยู่บ้านอยู่
เหลืองไอ้เฟอร์รี่เหลือง
ทางเอง
เป็นไง
แซกแซก
พี่ลงมาเล่นปืนคนหนึ่งนะพี่ออตี้นะ
เดี๋ยวเล่นรีไหมครับเล่นครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้น่าจะเล่นกับไดมอนด์เฮด
ยิงซ้ายหน่อยพี่พี่พี่ซ้ายซ้ายซ้ายยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ผมมาก
ก็ได้มั้ง
ล้มซ้ายล้มพี่
ปล่อย
อันนี้
เฮ้ยทำไมเปิดแอร์แล้วมันยังร้อนอยู่วะ
ตายตายตาย
มันเย็นไหม
โลโลโล
ไอ้เหี้ยกูกูเซ็งกับแอร์บ้านที่หายเลยมันเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยเปิดแอร์สิบหกไอ้เหี้ยล้างก็ล้างเออยังไม่ได้ล้าง
ตอนแรก
ไอ้ดิ๊กได้ปะ
แต่แม่งล้างเพศเดือนสองเดือนเอง
ไอ้ดิ๊กตอบกูทีดิ
ไอ้ควย
ไม่ได้เล่นไอ้ดิ๊กเล่นไอ้ดิ๊กงัดแล้ว
แอร์ของเหี้ยอะไรแบรนด์อะไรเนี่ยกูพูดชื่อแบรนด์แม่งสะดุ้งเหี้ยดิกูยิกเดี๋ยวเดี๋ยว เบิร์ดเบิร์ด